อ่าสวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูทรายเหมือนเดิมนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่องการอ่านและเขียนแผนภูมิแท่งค่ะอ่าเป็นเรื่องไม่ยากเลยนะคะ เราเรียน แผนภูมิแท่งเนี่ยมาตั้งแต่ ตอนไหนคะจำได้ไหม แผนภูมิแท่ง พอจะจำได้ไหม ระลึกได้ไหมคะ ปไหนคะ
จะปสองนะครับ
ปสองค่ะ
อืม ประมาณปสองนะก็ได้เจอแผนภูมิแล้วแผนภูมิก็คือเป็นการแบบนำเสนอข้อมูลนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งที่ให้เราเห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้นแทนการเขียนข้อความที่ยาวๆนะคะ อ่าทีนี้ เรามาดูกันว่าแผนภูมิ หนึ่งแผนภูมิเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ ประกอบด้วยอะไรบ้างอ่าอันนี้ทบทวนนะคะ แผนภูมิเนี่ยเป็นการแสดงข้อมูลแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งจะเป็นแท่งๆรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ แสดงปริมาณของแต่ละรายการ ซึ่งส่วนประกอบของแผนภูมิก็จะมีชื่อแผนภูมิ และก็ตัวของแผนภูมินะคะสำหรับชื่อเนี่ยเขาก็จะบอกในส่วนของอะไรคะเป็นข้อมูลว่าเราจะเสนอเรื่องอะไรนะคะ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับอะไรนะคะ เราจะรู้จากชื่อ แล้วก็ในตัวแผนภูมิเนี่ยจะประกอบด้วยเส้น สองเส้นเป็นแนวตั้งและแนวนอนนึกออกไหมคะ แนวตั้งเป็นเส้นแสดงจำนวน แล้วก็แนวนอนเป็นแสดงรายการ แล้วก็จะมีแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ซึ่งระยะห่างระหว่างแท่งเนี่ยจะเท่ากันเป๊ะๆเลยถูกต้องไหมคะ จะเท่ากันนะคะ ช่องว่างระหว่างแท่งจะเท่ากัน และถ้าเกิดว่าข้อมูลมีปริมาณมากค่ะ อ่ามีปริมาณมากจะมีการร่นระยะ อ่าร่นระยะนี่แหละเรายังไม่เคยเจอนะคะ อ่าเรามาดูรูปแผนภูมิรูปนี้ค่ะ อ่า น้องภูมิแผนภูมิรูปนี้ค่ะ มีชื่อว่าอะไรคะ
จำนวนผู้ใช้บริการห้อง สมุดชุมชนตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงเดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดครับ
อ่าโอเคเก่งมากค่ะ นี่คือชื่อแข่งของแผนภูมินะคะ จะอยู่ด้านบนเลยเป็นชื่อนะคะ ซึ่งบอกเราว่าแผนภูมิที่เขาแสดงเนี่ยเกี่ยวข้องกับอะไรนะคะ แผนภูมินี้ก็จะเกี่ยวข้องกับผู้ที่ใช้บริการห้องสมุดชุมชน ตั้งแต่เดือนมกราถึงเดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะคะอ่าทีนี้เรามาดูตัวแผนภูมิกันอ่าจีโนในตัวแผนภูมิจีโนเห็นอะไรบ้างคะในตัวแผนภูมิ ด้านล่างอ่าด้านล่างจากชื่อลงมาเห็นอะไรบ้างคะ มีอะไรบ้าง จิโนค่ะ จิโนได้ยินไหมคะ เปิดไมค์ด้วยลูก อ่ะจิโนเจออะไรบ้างครับ ด้านล่าง มีอะไรบ้างครับ มีอะไรบ้างเอ่ยดูดูจากในภาพได้เลยลูกดูจากในภาพในจอเนี่ยเห็นอะไรบ้างคะบอกมาเลยบอกตามที่เห็นครับ เห็นอะไรบ้างครับในหน้าจอของครูเห็นอะไรบ้างครับ
แผนภูมิแท่งครับ
อ่าเห็นแผนภูมิแท่งเป็นแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากสีชมพูใช่ไหมครับ อ่าและสังเกตไหมว่าระยะห่างเนี่ยจะเท่ากันนะคะแล้วก็แท่งแต่ละแท่งจะเท่ากันแต่ความสูงจะต่างกันเห็นไหมคะตามข้อมูลอ่ะโดมเห็นอะไรอีกคะ
เดือนครับ
เห็นเดือนอ่ะเห็นเดือนนะคะเดือนเนี่ยจะอยู่ในเส้นแนวนอนเห็นไหมคะแสดงรายการว่ามีเดือนอะไรบ้างนะคะมีเดือนอะไรบ้างก็จะมีเดือนมกราคมกุมภาพันธ์มีนาคมเมษายนและพฤษภาคม อ่ะ ต่อไปน้อง มิมี่มิมี่เห็นอะไรอีกคะ มีอะไรอีกคะ
เห็นตัวเลขค่ะ
เห็นตัวเลขอ่าเห็นตัวเลขที่เป็นแนวตั้งใช่ไหมคะตัวเลขตรงนี้คือแสดงจำนวนค่ะอ่าจำนวนและมีวงเล็บด้วยเห็นไหมคะวงเล็บก็คือจำนวนคนนั่นเองจำนวนคนที่เข้ามาใช้บริการห้องสมุดนะคะซึ่งก็จะมีตัวเลขขึ้นไปเริ่มจากศูนย์ ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยหกสิบซึ่งเพิ่มทีละยี่สิบไปเรื่อยๆนะคะเพิ่มทีละเท่าๆกันเห็นไหมคะเพิ่มไปเรื่อยๆนี่ก็คือเป็นการแสดงข้อมูลนะคะในรูปแบบของแผนภูมิแท่งทีนี้นักเรียนสังเกตดูนะคะแผนภูมินี้เนี่ย มันจะมีความสูงที่ มากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบแต่ไม่เกินหนึ่งร้อยหกสิบเห็นไหมคะ อ่าแล้วด้านล่างเนี่ยก็จะยืดยาวขึ้นไปเลย ฉะนั้นเขาจะมีอีกวิธีหนึ่งนะคะอ่านักเรียนลองดูแผนภูมิสีฟ้านะคะที่เป็นแท่งสีฟ้า อ่ะลองดูสิคะว่าระหว่าง สีชมพูกับสีฟ้าเนี่ย มีอะไรแตกต่างกัน มันคือข้อมูลเดียวกันนะคะแต่มันมีอะไรแตกต่างกันลองดูสิคะอ้าวจับผิดภาพ <laughs> มีอะไรแตกต่างกันคะ ระหว่างสี
ตัวเลข
อ่าบันนี่บอกว่าตัวเลขถูกต้องค่ะ อ่าตัวเลข
ขนาด
อ่าเดี๋ยวครูขออธิบายตัวเลขก่อนนะคะที่บันนี่ตอบ บันนี่บอกว่าตัวเลขไม่เหมือนกันอ่าตัวเลขไม่เหมือนกันสังเกตไหมคะ อ่าตัวเลขในแผนภูมิสีชมพูจะยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบเห็นไหมคะแต่ตัวเลขในฝั่งสีฟ้าจะเริ่มต้นที่ศูนย์แล้วข้ามไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสองเพิ่มทีละเท่าไหร่คะ ทีละสี่ไปเรื่อยๆไหมคะ อ่านี่คือความต่างข้อที่หนึ่งอ่ามีความต่างอีกไหมคะ ใครเห็นอะไรอีกบ้างที่ต่างกัน มีไหมมีไหม
แผนภูมิ
อันไหนคะ อันไหนต่างกัน
แผนภูมิ
แผนภูมิ ลักษณะของแผนภูมิสูง อ่า ต่างกัน เห็นไหมคะ ความละเอียดที่เราเห็นจะมีระยะห่างที่ต่างกัน สีชมพูเนี่ยจะหยับชิดแบบว่าต่ำลงมานิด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 นะคะ แต่ว่าสีฟ้าเนี่ยก็คือดูมีความห่างแล้วก็ดูชัดเจนว่าแต่ละแท่งเนี่ยคือ จำนวนกี่คนนะคะ ดูได้ชัดเจน มีอีกไหม อีกอย่างหนึ่งที่มันไม่เหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งที่มันไม่เหมือนกัน ลองดูดีๆค่ะ มีสัญลักษณ์หนึ่งที่ไม่เหมือนกัน
เส้นตรง
ตรงมุมเหรอครูเส้น
ไอ้มุมขีดขีด
ตรงมุม
อ่าใช่ ตรงมุมตรงนี้ที่เป็นขีดขีดนะคะ ที่เหมือนไฟช็อตอ่ะ ที่เหมือนสายฟ้า เห็นไหม ขีดตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นการ ย่นระยะค่ะ ย่นระยะคือเราสามารถข้ามไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดได้เลยเห็นไหมคะ อ่าจากสีชมพูเนี่ยไม่มีร่นระยะก็คือเราเริ่มจากศูนย์แล้วไปยี่สิบแล้วไปสี่สิบเท่าเท่ากันทีละเท่าเท่ากัน แต่พอเป็นแบบย่นระยะเนี่ยเราย่นทีเดียวแล้วก็ไปเราไปเริ่มที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเลย อยู่ดีๆไปเริ่มที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเลย แล้วค่อยเริ่มไปทีละ เพิ่มไปทีละสี่เรื่อยๆ ข้างบนค่อยเพิ่มทีละเท่าเท่ากัน แต่ตรงร่นระยะเนี่ยไม่จำเป็นต้องเท่ากันก็ได้ ย่นไปเลยเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ความแตกต่างของสองแผนภูมิแท่งนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าการย่นระยะอะค่ะ จะทำให้เราดูแผนภูมิได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ น้องดูอ่าสมมติเดือนเอ่อมกราคม อ่าไม่เอาดีกว่าเดือนกุมภาพันธ์ เดือนกุมภาพันธ์ถ้าเราอ่านแผนภูมิสีชมพู น้องดูออกไหมคะว่ากี่คน เดือนกุมภาพันธ์ ดูออกไหมคะว่ากี่คน เดือนกุมภาพันธ์
น่าจะร้อย
สีชมพู
น่าจะร้อยสามสิบเลย
ไปสามสิบไหม
อันน่าจะเห็นไหมคะ น้องใช้คำว่าน่าจะ เพราะว่าน้องไม่แน่ใจ เพราะว่า ตัวเลขอ่ะมันมันห่างกันเกินไป แล้วก็ไม่มีเส้นที่ชัดเจนนะคะ ฉะนั้นเราจะอ่านแผนภูมิยาก แต่พอเป็นสีฟ้า อ่ะพอเป็นสีฟ้าดูนะคะ เดือนกุมภาพันธ์ เท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยสามสิบสาม
ยังไม่ใช่ เดือนกุมภาพันธ์นะจ๊ะ เดือนกุมภาพันธ์มันผ่านหนึ่งร้อยสามสิบสองไปแล้วนะคะ อ่าใครดูออกบ้างเดือนกุมภาพันธ์
หนึ่งร้อยสามสิบห้าครับ
หนึ่งร้อยสามสิบห้าอ่าเพราะว่าแต่ละขีดเนี่ยเพิ่มขึ้นสี่ขีดใช่ไหมสามสิบสองและสามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้าตรงขีดสาม หนึ่งร้อยสามสิบห้าพอดีฉะนั้นถ้าเป็นแบบร่นร่นระยะแบบนี้ค่ะ เราจะอ่านแผนภูมิง่ายนะคะแล้วก็ตอบคำถามได้ง่ายด้วย อ่าฉะนั้นอ่าคราวนี้พอเราเปิดไปหน้าเก้าสิบเจ็ดค่ะ ใครขีดเอ่ย เคลียร์ให้ครูด้วยจ้ะอ่าหน้าหนึ่งร้อยเอ้ยขอโทษค่ะหน้าเก้าสิบเจ็ดค่ะเปิดหนังแบบเปิดแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งหน้าเก้าสิบเจ็ดนะคะ แบบฝึกหัดหน้าเก้าสิบเจ็ด จะเป็นลักษณะของแผนภูมินะคะที่มีการย่นระยะ หน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดพร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ ทำไมครูชอบบอกหนึ่งร้อยจังหน้าเก้าสิบเจ็ด <laughs> หน้าเก้าสิบเจ็ดนะคะ ได้ไหมคะน้องคุณ น้องนาย
ได้ครับได้ครับ
อ่าโอเคหน้าเก้าสิบเจ็ดนะคะเพราะเราจะเห็นแผนภูมิแท่งนะคะอ่า
ได้ค่ะ
ทีนี้จะมีคำถามอยู่ทั้งหมดห้าข้อนะคะ อ่ะ เราดูก่อนว่า แผนภูมินี้ชื่อว่าอะไรคะแผนภูมิเนี้ยชื่อว่าอะไร ชื่อว่าอะไร อ่าน้องหงตอบเลยค่ะเปิดไมค์แล้วชื่อว่าอะไรคะ แผนภูมินี้
ห้าอันดับแรกของจังหวัดที่มีจำนวนผู้ป่วยโรคไวรัสตับอักเสบบีสูงที่สุด พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
โอเคเก่งมากค่ะอ่านี่คือชื่อนะคะแล้วก็มีการแสดงข้อมูลซึ่งเป็นจังหวัดอ่า มีจังหวัดอะไรบ้างคะน้องนาย มีจังหวัดอะไรบ้างคะน้องนาย รายการข้างล่างนะคะแนวนอนมีจังหวัดอะไรบ้างคะ
มีนครปฐม ปราจีนบุรี เชียงราย เชียงใหม่ พิษณุโลก
อ่าพิษณุโลกนะคะมีทั้งหมดห้าจังหวัดแล้วก็มีเส้นจำนวนคนทีนี้แต่ละแผนแต่ละแท่งอะค่ะเขา เขาอ่าของนักเรียนเนี่ยเขาเขียนตัวเลขให้ไหมคะ
เขียนค่ะ
อ่าเขียนนครปฐมสามร้อยยี่สิบเก้าใช่ไหมคะเหมือนกันกับที่คุณครูแชร์ไหมคะ
ครับ
อ่าโอเคคราวนี้แต่ละแท่งก็จะมีจำนวนคนไม่เท่ากันคราวนี้เราจะใช้ข้อมูลนี้ในการตอบคำถามค่ะ อ่าเดี๋ยวนักเรียนดูของตัวเองแล้วช่วยกันตอบคำถามห้าข้อนะคะข้อที่หนึ่งจังหวัดที่มีผู้ป่วยไวรัสตับอักเสบบีมากที่สุดคือ
นครปฐม
คืออะไรคะ
นครปฐม
นคร
คือ
นครปฐม
อ่า
ผม จังหวัด
นครปฐมอ่าทุกคนเขียนไปเลยค่ะนครปฐม
ผม
ครูอาจจะลายมือไม่สวยนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ อ่านครปฐมค่ะ
เออ
และมีกี่คนคะ มีกี่คนคะ
สามร้อยยี่สิบเก้า
อ่า
ยี่สิบเก้า
สามร้อยยี่สิบเก้าคน อ่า อุ้ย
น้อย
สามร้อยยี่สิบเก้าคน อ่า คราวนี้ ทันไหมคะ
ทันครับ
มัน
ข้อที่สองให้เรียงลำดับจำนวนที่มีจำนวนผู้ป่วยไวรัสตับอักเสบบีจากน้อยไปมาก
น้อยไป มาก
อ่า น้องคุณไหนตอบซิน้อยไปมากจ้ะ น้อยไปมาก น้องคุณอยู่ไหนแล้วน้องคุณ อ่า น้อยไปมากครับ น้อยไปมาก น้องคุณเงียบไปแล้ว อ่ะมิมี่มิมี่ช่วยหน่อยจ้ะ เรียงลำดับจังหวัด ที่มีผู้ป่วยจากน้อยไปมากค่ะ อ่ะ น้อยก่อนจังหวัดอะไรก่อนคะ น้อยที่สุด
ขอนุโลกค่ะ
พิษณุโลก โอเคจ้า ฉะนั้นเขียนไปเลย พิษณุโลก อ่า พิษณุโลกนะคะ ต่อไปค่ะ น้องต้นข้าวค่ะ ต้นข้าว ต่อไปจังหวัดอะไรคะ พิษณุโลกแล้ว
อ่า หายแม้ตาเหลืองไม่หาย
น้อยไปมากจ้ะ
เชียงราย
น้อยไปมากนะลูก น้อยไปมากค่ะ เริ่มต้นพิษณุโลกค่ะ ตอนนี้ น้อยไปมากจ้ะลูก
ปราจีนบุรีค่ะ
อ่า ปราจีนบุรีจ้า โอเค ทุกคนเขียนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ปราจีนบุรี อ่า ต่อค่ะ น้องกิ่ง ปราจีนบุรีแล้วอะไรต่อคะ กิ่งยังอยู่ไหม
เชียงรายค่ะ
เชียงราย โอเค เชียงราย โอเค เก่งมากค่ะ ต่อไปเลยค่ะ เชียงรายแล้ว
ผมผม
ใครยังไม่ได้ตอบบ้าง ใครยังไม่ได้ตอบบ้าง
ผมครูผมเมื่อกี้ไฟดับ
อ่าตอบมาเลยครับ อ่า น้องเพียว ตอบมาเลยครับ
เชียงรายแล้วก็เชียงใหม่ครับ
อ่า เชียงรายและเชียงใหม่ โอเค ไป ไปภาคเหนือแล้วนะเราคราวนี้ เชียงรายแล้วเชียงใหม่ อ่า เชียงใหม่แล้วสุดท้ายก็คือ สุดท้ายก็คือ
นคร
นครปฐม
นครปฐม
กลม
อุ้ย ครูเขียนไม่พอแล้วล่ะ นครปฐม
ไม่เป็นไร
ครู น้องเขียนเองนะ นครปฐมนะ นครปฐม
คำคำ
นครปฐมนะคะ อ่า ทันไหมคะ อันนี้เป็นการอ่านข้อมูลง่ายๆนะคะ นครปฐม ทันไหมคะ
ทันครับ
ข้อสามเลยนะ
ทันค่ะ
ครับ
จังหวัดที่มีผู้ป่วยไวรัสตับอักเสบบีมากที่สุดเป็นอันดับสาม เป็นอันดับสาม
เชียง
เชียงราย
เชียงรายค่ะ
เชียงราย
เชียงอะไร
เชียงราย
เชียงรายอ่า
เชียงราย
เราเรียงมาแล้วใช่ไหมคะเมื่อกี้ ฉะนั้นมากเป็นอันดับสามก็ดูจากข้างหลัง ก็จะเป็นเชียงราย เก่งมากค่ะ เชียงราย ลายมือครูไม่สวยนะคะ ต้องขออภัย เขียนยากมากเลย
ครับ
เชียงรายนะคะ แล้วกี่คนคะเชียงราย
สองร้อยหกสิบเจ็ดคน
เจ็ดคน
เชียงรายสองร้อยหกสิบเจ็ดคน สองร้อยหกสิบเจ็ด คน อ่า คราวนี้ต้องมีการคำนวณแล้วจ้ะ ข้อสี่
ครับ
จังหวัดที่มีผู้ป่วยโรคไวรัสตับอักเสบ เอ้ย อักเสบบี
สิบครับ
<laughs> อักเสบบี มากเป็นอันดับหนึ่งกับห้า มีจำนวนต่างกันกี่คน อันดับหนึ่งกับอันดับห้าต่างกันกี่คน
สองร้อย
ต้องเอามาทำอะไรกันคะข้อนี้
ลบครับ
อ่า ต้องเอาจังหวัดไหนคะมาลบกัน จังหวัด
นครปฐมลบพิษณุโลก
อ่า ต้องเอานครปฐมลบพิษณุโลก อ่า น้องพัด น้องพัดลบกันได้เท่าไหร่จ๊ะ ข้อสี่
คิดออกแล้ว
หนึ่งร้อยสามสิบเก้าครับ
หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เก่งมากครับ หนึ่งร้อย สามสิบเก้า โอเค อ่า คราวนี้ค่ะ งานหนักนิดนึงค่ะ จำนวนผู้ป่วยไวรัสตับอักเสบบีจากห้าจังหวัด มีทั้งหมด
มี
กี่คน
กี่คน
มีทั้งหมด
เอ้ย
อ่า มีทั้งหมดกี่คน
บวกอีกแล้ว
มีทั้งหมดกี่คน
บวก เดี๋ยวบวกก่อนครับ
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้าครับ
หนึ่งพัน เอ้ยอ๋อเก่งจังเร็วมาก คิดเองใช่ไหม ไม่ ไม่ได้ใช้ตัวช่วยใช่ไหมน้องพัด
เหมือนที่ครูพูดเมื่อกี้
<laughs> น้องพัด ร้ายกาจมาก ร้ายกาจ
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้า
ไหนใครคิดเองตอบมาสิ
ไม่ทันแล้วกู
ได้เท่าไหร่จ๊ะ หนึ่งพันเท่าไหร่คะ
สองร้อยห้าสิบเก้า
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้า เราคือเราต้องเอาทุกจังหวัดมาบวกกันหมดเลยใช่ไหมคะ อ่า โอเค ทันไหมคะ
ทันค่ะ
ทันนะคะ น้องแพมทันไหมจ๊ะ
ทันค่ะ
โอเค งั้นครูไปหน้าต่อไปนะคะ เดี๋ยวหน้า หน้าเก้าสิบแปด หน้าต่อไป น้องทำเองนะคะ หน้านั้นน้องทำเองเป็นเป็นการบ้านนะคะ
ครับผม
แต่เราจะไปดูหน้าเก้าสิบเก้ากันนะคะ
ค่ะ
ไปดูหน้าเก้าสิบเก้าอ่ะ มาดูแผนภูมินี้กันค่ะ อ่า
โคตรเยอะเลย
แผนภูมินี้จะมีความพิเศษค่ะ
โคตร
อ่า เป็นแผนภูมิแท่งด้วยและมีการเปรียบเทียบกันด้วยในแต่ละ
สี
รายการมีการเปรียบเทียบกันด้วยนะคะสำหรับแผนภูมินี้เป็นข้อมูลการส่งออกสินค้าเกษตรกรรม
สี
พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งมูลค่าเนี่ยเป็นหน่วยเป็นล้านบาทเลยเห็นไหมคะ หน่วยเป็นล้านบาทนะ
โอ้โห
แล้วก็มีชนิดของสินค้าก็จะมีอะไรคะ มีข้าว มีผลิตภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์
มันสำปะหลัง
มันสำปะหลัง
มีอะไรอีกคะ
ไข่แปรรูป
ไก่แปรรูป แล้วก็
ไข่ ผลไม้สดและแห้ง
มี ผลไม้สดและแห้ง ซึ่งในแต่ละชนิดอะค่ะ จะมีพศถึงสามปีด้วยกัน เห็นไหมคะ สีฟ้าแทนพศอะไรคะ สีฟ้า
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ใช่ สีชมพูล่ะคะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
และสีเหลือง
สองพันห้าร้อยหกสิบ
อ่า ฉะนั้น อ่ะ งั้นครูถามหน่อยว่า ไก่แปรรูป ไก่แปรรูปนะคะ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีมูลค่าเท่าไหร่ ไก่
เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน
เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน
เจ็ดหมื่น
หน่วยเป็นอะไรคะ
พัน หน่วยไหน
หน่วยเป็น เจ็ดหมื่นหนึ่งพันอะไรคะ
พัน
บาทหรือว่าอะไรคะ
บาท
ล้านบาท
ล้านบาท
อ่า ล้านบาทนะ
ล้านบาท
เยอะมาก อ่า อีกคำถามหนึ่ง เอ่อ ผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังในพศสองพันห้าร้อยหกสิบ มีมูลค่าเท่าใด มันสำปะหลัง
เก้าหมื่นห้าพันล้านบาท
เก้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท โอเค ฉะนั้นเรามาช่วยกันตอบคำถามจ้ะ
โอ้
อ่ะ ข้อที่หนึ่ง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง พศสองพันห้าร้อยหกสิบ สินค้าที่มีมูลค่าการส่งออกลดลงอย่างต่อเนื่อง อ่ะ
ลดลงอย่างต่อเนื่อง
สินค้า ที่ลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ เวลาผ่านไปเขาลดลงอย่างต่อเนื่องเลย มีอะไรคะที่
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเอ้ย
เขาถามถึงสินค้าค่ะลูก เขาถามถึงสินค้า สินค้าที่มีมูลค่าการส่งออกลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ
สินค้า ลดลง
อะไรที่ลดลง อ่ะน้องไปดูที่แผนภูมิของตัวเองในในแบบฝึกหัดนะคะ น้องดูว่าผลิตภัณฑ์ใดที่มันลดลงเรื่อยๆค่ะ จากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไปถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย อันไหนที่
มันสำปะหลังครับ
อ่า ถูกต้อง อ่า เดี๋ยวครูกลับไปสังเกต ให้กลับไปสังเกต มันสำปะหลังนะ เห็นไหม มันสำปะหลังเนี่ยสีฟ้าสูงมาก พอสีชมพูก็ลดลง พอสีเหลืองก็ลดลงไปอีก เห็นไหมคะ ลดลงอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ฉะนั้นน้องต้องเขียนอะไรคะ มันสำปะหลังนั่นเองนะคะ ตรงนี้คำตอบ
มันสำปะหลัง
นานเมื่อตอนแรกก็ต้อง
งา อ่า มันสำปะหลังนะคะ
ปะหลัง
อ่า
พอก็ยังอยู่ในนักเรียน
และ และสินค้าใดเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องคะ อ่า มันสำปะหลังเนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่อง และอะไรที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องคะ เพิ่ม
นั่นนั่นมันได้แล้ว
มีอะไรที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องคะ อ่า ลองดูซิ
ไก่แปรรูปกับผลไม้
แปรรูป
อ่า ไก่
สด
แห้ง
แปรรูปกับ
ผลไม้สดและแห้ง
ใช่ อ้าว ไก่ครูขอเขียนย่อๆนะจ๊ะ ไก่ อ่ะ เขียนเต็มก็ได้ ไก่แปรรูป
แปรรูป
กับผลไม้
สดและแห้ง
ผลไม้สด และแห้ง อ่า ไก่แปรรูปกับผลไม้สดและแห้ง
อุ้ย
อ่า คราวนี้ด้านล่างนะคะ จะต้องคำนวณเยอะมากนะคะ จะต้องคำนวณนะคะ ข้อสองเนี่ยเขาบอกว่าพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงพศสองพันห้าร้อยหกสิบ สินค้าที่มีมูลค่าการส่งออกมากที่สุดเป็นอันดับสาม อ่ะ มากที่สุดเป็นอันดับสาม ข้อนี้ต้องทำยังไงคะ
เป็นอันดับสาม
หลักการต้องทำยังไงก่อนคะ เราถึงจะรู้ได้ว่าสินค้าใดเป็นอันดับสาม เราต้องทำยังไงก่อนคะ แต่ละสินค้าเราต้องทำยังไงก่อนคะ แต่ละสินค้าเราต้องทำยังไงก่อน ตอนนี้เปรียบเทียบได้ไหม
เอามา
บวกกันค่ะ
ไม่ได้
อ่า ตอน ตอนนี้ยังเปรียบเทียบไม่ได้ถูกไหม เราต้องไป
ครับ
บวก
บวก
แต่ละสินค้าให้ได้ยอดรวมก่อนนะคะ อ่า ฉะนั้นอันนี้น้องไปลองทำเองนะคะ
ครับ
อ่า ข้อที่สาม เดี๋ยวครูให้แค่แนวคิดนะคะ ข้อที่สาม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง พศสองพันห้าร้อยหกสิบ สินค้าที่มีการส่งออกมากที่สุดกับน้อยที่สุดต่างกันเท่าไหร่
มากที่สุด โอ
อ่า หลัก้การต้องทำยังไงคะ เราก็เอาข้อมูลจากข้อสองเมื่อกี้ใช่ไหม ที่เราได้บวกกันทุกสินค้าแล้ว
ลบกัน
แล้วเราดูว่าสินค้าอะไรมากที่สุด เอามาลบกับสินค้าที่น้อยที่สุดนะคะ เลขค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ
ครับ
อ่า ต่อไปในข้อที่สี่ สินค้าที่มีมูลค่าการส่งออกทั้งสามปี น้อยกว่า สองแสนล้านบาท อันนี้เราก็จะได้จากข้อมูลเมื่อสักครู่เหมือนกัน การส่งออกสามปี สินค้าใดที่น้อยกว่าสองแสนน้องก็เอามาเขียน ต้องไหมคะ
ครับ
ข้อสุดท้ายเรียงลำดับชนิดของสินค้าเกษตรกรรมที่มีมูลค่าส่งออกรวมทั้งสามปีมากไปน้อย
บัตร
อันนี้ก็ใช้ข้อมูลเดิมจากที่เราทำจากข้อสามเมื่อกี้ ดูว่าสินค้าใดมากที่สุดไปน้อยที่สุดแล้วเอามาเขียนเป็นสินค้า โอเคไหมคะ อันนี้ค่อนข้างคำนวณช้าหน่อยนะคะ
โอเคครับ
ฉะนั้น
ครับ
งานวันนี้ของทุกคนก็คือจะมีหน้า เก้าสิบแปด กับ เก้าสิบเก้า ในส่วนที่เหลือ นะคะ
ครับ
มีหน้า เก้าสิบแปด กับ เก้าสิบเก้า ส่วนที่เหลือนะคะ ก็คือดูแผนภูมิและคำนวณตามสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าโจทย์เนี่ยเขาถามอะไร แล้วเราจะมีวิธีการใดที่จะสามารถมาให้คำตอบตรงนี้ได้นะคะ เหมือนเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมเราต้องไปรวมสินค้าทั้งสามปีก่อน ถึงจะรู้ว่ายอดรวมเท่าไหร่แล้วค่อยเอามาเรียงลำดับได้นะคะ อ่า ฉะนั้นงานจะมีแค่สองหน้า หน้า เก้าสิบเจ็ด นี้ไม่ไม่ต้องส่งก็ได้นะคะ ที่เราทำด้วยกันในห้องนะ ส่งที่เป็นการบ้านก็คือหน้า เก้าสิบแปด กับ เก้าสิบเก้า นะคะ มีสองหน้า สิบนาทีก็เสร็จแล้วมั้งใช่ไหม สิบนาทีก็เสร็จแล้ว ฉะนั้นทำเลยนะคะ ทำเลย อย่าให้เป็นงานค้าง เพราะเดี๋ยวเราจะสอบแล้ว แล้วเดี๋ยวเราต้องมานั่งเคลียร์งานค้างอยู่ มัน มันจะล้านะ เดี๋ยวเอาเวลาไปทบทวนสอบดีกว่านะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีคลิปอีกคลิปหนึ่ง เป็นคลิปสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเรื่องนี้แหละ แต่ว่าจะเป็นกราฟเส้น กับกราฟเส้นนะคะ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันดูกราฟแล้วก็ตอบคำถามลักษณะนี้นะคะ ถ้าเราอ่านกราฟแท่งเป็นแล้วเนี่ย กราฟเส้นก็สบายเลยค่ะ ดูง่ายกว่าด้วยนะคะ ดูง่ายกว่าเยอะเลยนะคะ อ่า งั้นวันนี้มีใครมีข้อสงสัยอะไรไหมคะ มีคำถามไหมจ๊ะ
ไม่มี
ไม่มี เข้าใจเนาะ ฉะนั้นเวลาคำนวณ คำนวณดีๆนะคะ ไม่ต้องรีบนะ คำนวณดีๆ เพราะจำนวนมันเยอะอยู่นะคะ เพราะถ้าเราพลาดตั้งแต่สินค้าแรกเนี่ย ก็จะพลาดทั้งหมดเลยนะคะ ฉะนั้นเวลาเรารวมมันก็จะผิดไปหมดนะคะ ฉะนั้นต้องเวลาคำนวณต้องไปช้าๆนะคะ ค่อยๆคำนวณไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบนะคะ มีสมาธินะคะ สำหรับวันนี้ครูก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปพรุ่งนี้
ครับ
แล้วก็อย่าลืมเตรียมตัวสอบนะจ๊ะ
ครับ
ครับ
ครูให้ A หมดทุกคนแล้วตอนนี้ให้ A หมดแล้ว ให้ C หมดแล้ว
ไม่ต้องสอบครับตอนนั้น
ให้ตั้งไว้ก่อนไง แล้วค่อยหักออก เวลาทำอะไรผิดก็หักออก
ครับครับครับ
เบื้องต้นทุกคนจะได้สี่รอไว้แล้ว แล้วก็ค่อยหักหักออกทีหลัง โอเคนะ อ่าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ
ครั บ
สวัสดีค่ะ
ครับ